กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผมอยู่กับผมนะฮะ PlayDooTV นะครับเล่นอะไรก็ดูไปนะครับผมก็วันนี้ไม่ได้มาเล่นเกมนะครับผมก็คลิปนี้นะครับจะมาสอนนะครับการล็อคอินหรือว่าการที่จะทำยังไงนะครับให้เรา ที่ทำยังไงให้ให้ได้เข้าไปเล่นเกม Naruto Mobile นะครับผมก็มีหลายคนเข้ามาถามเหมือนกันนะครับว่าพี่สมัครอะไรยังไงนะฮะก็ อันดับแรกก็คือการดาวน์โหลดแอปก่อนเลยแล้วกันนะครับผมก็ถ้าเป็นของ ฝั่ง iOS นะครับผม iPhone iPad iPod อะไรก็แล้วแต่นะครับผมก็แน่นอนนะครับถ้าเราอยากจะเล่นใน เกมนี้เนี่ยนะครับก็ต้องมี Apple ไอ ดี นะครับของ Store ของประเทศจีนนะครับผมแล้วก็ล็อกอินผ่าน Apple ไอ ดี ของ Apple Store ของประเทศจีนนั้นนะครับไปดาวน์โหลดมานะครับผมนะฮะ นะครับผมก็ล็อกอินใน iPhone iPad iPod ของท่านเนี่ยนะครับที่เป็น Apple ของประเทศจีนเนี่ยล็อกอินเข้าไปนะครับในหน้า App Store นะครับแล้วมันก็จะเปลี่ยน Store จากประเทศไทยเป็นประเทศจีนนะครับผมแล้วก็ถึงจะเข้าไปดาวน์โหลดแอปนี้มาได้นะครับนะฮะ ก็แล้วส่วนวิธีวิธีอื่นของ iOS เนี่ยผมไม่ทราบนะครับผมก็ อันนี้ไม่ทราบจริงๆนะครับผมเพราะว่าผมก็ใช้วิธีการสมัคร Apple ไอ ดี ของประเทศจีนนะครับแล้วก็ไปดาวน์โหลดมานะครับผม แล้วก็ ในส่วนของ Android นะครับ Android นะครับไม่ว่าจะเป็น มือถืออะไรก็แล้วแต่นะครับที่เป็น Android ทั้งหมดนะครับผมก็เดี๋ยวผมจะ แปะลิงก์ไว้ให้ที่ใต้คลิปแล้วกันนะครับเป็นไฟล์ APK นะครับผมก็ Android จะค่อนข้างง่ายนะครับง่ายง่ายหน่อยละนะฮะวิธีการดาวน์โหลดแอปมาก็โหลดไฟล์ APK มาติดตั้งได้เลยนะครับ หรือว่าทางเว็บอื่นๆนะครับก็มีให้ดาวน์โหลดเช่นเดียวกันนะครับไม่ว่าจะเป็น Cool App หรือว่า สี่สามเก้าเก้า อะไรนะฮะก็หลายช่องทางนะครับผมหรือว่าจะ ดาวน์โหลดผ่าน V วี พี เอ็น ก็ได้นะครับผมหรือว่าจะ ต้องก็ทำการแปลง แปลง วี พี เอ็น ในมือถือเราเป็นประเทศจีนนะเนาะแล้วก็เข้าไปใน Play Store ในมือถือนะมันก็จะเปลี่ยนเป็นประเทศจีนนะครับก็คล้ายๆกับระบบ iOS นะฮะประมาณนั้นนะครับผมก็ว่าโหลดไฟล์ APK ง่ายกว่านะครับเดี๋ยวผมแปะไว้ให้ที่ใต้คลิปแล้วกันเนาะนะครับผมก็เมื่อโหลดเสร็จมาแล้วนะครับก็ เข้าสู่ตัวเกมของแอปเนี่ยนะครับก็ จะเข้าสู่หน้านี้นะหน้านี้เลยนะครับก็จะมีปุ่มสามปุ่มด้านล่างนะครับผมก็ถ้าเป็น iOS นะครับจะมีสามปุ่มแบบนี้นะครับผมนะฮะก็จะมีสีเหลืองสีเขียวสีฟ้านะครับผมนะฮะ ถ้าส่วน <coughs> ขออภัย <coughs> ขออภัยครับพอดี เจ็บคอนิดหน่อย โอเค ถ้าเป็นในส่วนของ Android นะครับ Android นะฮะ ก็จะมีเฉพาะปุ่มสีเขียวกับสีฟ้าเท่านั้นนะครับผม เพราะว่า Android จะค่อนข้างจะบังคับให้เรา ผูกมัดบัญชีกับแอปใดแอปหนึ่งนะครับผม ไม่ว่าจะเป็นแอป คิว คิว หรือแอป WeChat นะครับผม นะฮะ ส่วนถ้าเป็น iOS ก็สามารถล็อกอินโดยไม่ผูกมัดใดๆกับโดยใช้ปุ่มสีเหลืองนี้ได้เลยนะครับผม อันนี้ผมในวันนี้ผมจะพูดถึงการล็อกอินโดยใช้แอป WeChat แล้วกันนะครับ อันดับแรกนะครับ เมื่อคุณโหลดเกมเสร็จแล้ว โหลดเกมเสร็จหน้านี้เสร็จเรียบร้อย โหลดอะไรเสร็จเรียบร้อยปุ๊บนะครับผม ก็ ไปที่ Play Store หรือว่า App Store ในมือถือของท่านได้เลยนะครับผมนะฮะ เพราะบางคนก็ถามว่าแอป WeChat หาจากไหนครับ อะไรยังไงฮะ ก็สามารถเข้าไปดาวน์โหลดผ่าน ดาวน์โหลดโดยตรงผ่าน App Store Play Store ของในมือถือของเราได้เลยนะครับผม เพราะว่าไม่ต้องไปหาอะไรให้ยุ่งยากนะครับ มันมีอยู่ใน Store ในมือถือของเราอยู่แล้วนะครับ ก็ทำการไปที่ App Store นะครับ ถ้าเป็นของ iPhone นะ อันนี้ อันนี้ก็ถ้าเป็น Android ก็ไปใน Play Store นะ แล้วก็ค้นหาเลยนะครับ พิมพ์เข้าไปเลยนะฮะว่า WeChat นะครับ ค้นหานะครับผม นะก็ถ้าใครไม่เห็นไม่เคยใช้ WeChat ก็หน้าตาแอป WeChat ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผม อันนี้แอป WeChat นะครับผมแอปนี้นะ หน้าตาแบบนี้นะครับผม ไอคอนอ่าไอคอนแอปสีเขียวๆนี้นะครับผมนะฮะ อันนี้ก็เป็นแอป WeChat นะครับผมก็ทำการดาวน์โหลดมาติดตั้งลงในเครื่องของเราให้เรียบร้อยนะครับผมนะฮะ นะครับ แล้วอันนี้ผมโหลดติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เปิดแอป WeChat ขึ้นมานะครับผมนะฮะ ก็ถ้าเป็นใน iPad นะครับ ผมไม่แน่ใจว่าจะเป็นถ้าเป็นในส่วนของมือถือเนี่ยจะขึ้นหน้าตาแบบนี้ไหมแบบนี้ไหมนะครับ ผมก็น่าจะคล้ายๆแบบนี้แหละนะฮะ ก็อันนี้ผมใช้ใน iPad นะครับ โอเค แล้วก็ มันจะขึ้น หน้าตาให้เราใส่แอป Account อะไรนะนะฮะให้ถ้าเรามี Account อยู่แล้วก็ใส่เข้าไปได้เลยนะครับผม ไม่ว่าจะเป็นอีเมล WeChat ไอ ดี หรือ ไอ คิว ดี ไอ คิว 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 ไอ ดี นะครับผมก็ใส่ล็อกอินผ่านเข้าไปได้เลยนะครับผม อันนี้สำหรับถ้าใครสำหรับว่ายังไม่เคยสมัครอะไรเลย ไม่เคยใช้แอปนี้ไม่เคยสมัครอะไรเลยนะครับ ก็แนะนำว่า ให้ใช้โดยล็อกอินผ่าน Facebook นะครับ ด้านล่างนะครับ มองมาทางด้านล่างนะฮะ ด้านล่างของคลิปนะฮะ จะเป็นปุ่ม Facebook นะครับ Facebook Connect นะครับผมกับ Login by Mobile นะครับ ก็คือ Login โดยใช้ เบอร์มือถือของเรานั่นเองนะครับ ก็คล้ายๆกับระบบคล้ายๆกับแอป ไลน์ เลยนะครับ นะฮะ โอเคนะครับ ถ้าใคร Connect กับ Facebook แล้ว ไม่ได้นะครับผม บางทีมันจะขึ้นว่าอะไรอะ อะไรนะ phone number not available นะฮะ อันนี้ผมก็เป็นนะครับผม บางคนก็ได้ บางคนก็ไม่ได้นะครับผม อันนี้ก็มาใช้ Login by Mobile จะง่ายที่สุดนะครับผม โดยการใช้เบอร์มือถือของเรานั่นเองนะครับผมนะก็อันนี้ผมจะใช้ Login by Mobile นะครับ ก็กดเข้าไปเลยนะครับ เนี่ยมันจะขึ้นว่าให้เราใส่ มันจะขึ้นมาหน้านี้นะครับ ถ้ามันจะขึ้นอันนี้ อันนี้เป็นหน้าสำหรับคนที่ทำการสมัครหรือว่าอะไรสมัครกับหมายเลขของเราไว้แล้วนะครับ มันจะขึ้นในหน้านี้นะครับผมนะฮะนะฮะถ้าใครยังไม่เคยสมัครไม่เคยใช้แอปนี้นะครับ กดมองมาที่มองมาที่ด้านล่างเช่นเดิมนะครับผม จะมี forget password นะครับ ก็คือลืมรหัสผ่านกับด้านขวานะครับ เป็น sign up นะครับ ก็คือสมัครนั่นเองนะครับผมนะฮะนะครับ ก็ทำการ sign up นะครับ กดปุ่มเลย sign up นะมันจะให้เราใส่หมายเลขมือถือนะครับผม ถ้าใครขึ้นว่าเป็นประเทศอื่นนะครับ ก็ทำการเปลี่ยนประเทศด้วยนะครับ ให้เป็นประเทศไทยหรือว่าประเทศที่ท่านอาศัยอยู่นะครับนะฮะก็อันนี้ผมอยู่ประเทศไทยก็เป็น Thailand เนาะนะครับผมโอเค แล้วก็ทำการใส่หมายเลขมือถือเข้าไปนะครับผมโอเคนะครับ เมื่อทำการใส่เสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็กดปุ่มสีเขียวเลย กดปุ่ม sign up เลยนะครับ กดเลยนะฮะมันก็จะถามนะครับว่าก็กดโอเคนะครับรอสักครู่นะครับนะฮะมันก็จะขึ้นมาหน้านี้นะครับผมนะฮะมันก็จะมีข้อความเข้ามาในมือถือหรือว่ามือถือที่เราใช้เบอร์นั้นๆอยู่นะครับ มันก็จะมีข้อความเป็นส่ง password สี่ตัวเข้ามานะครับ เป็นข้อความนะครับ ก็ให้เราเอาเอาหมายเลขรหัสผ่านสี่ตัวที่อยู่ในข้อความนั้นเนี่ยมาใส่ในนี้นะครับผม อันนี้ผมได้มาแล้วนะครับ โอเคนะครับผม ก็ทำการกด submit เข้าไปนะครับหนึ่งข้อความเนี่ยสามารถมันจะจับเวลาหนึ่งนาทีนะครับ ถ้าเกินหนึ่งนาทีต้องส่งต้องกด sign up อีกครั้งหนึ่งนะครับ เพื่อมันจะส่งข้อความใหม่เข้ามานะครับ ก็กดปุ่มปุ่ม submit เข้าไปเลยนะครับเดี๋ยวรอสักครู่นะฮะ พอดีอาจจะทำการยืนยันช้านิดนึงอ่ะนะครับผมเมื่อทำการใส่รหัสผ่านผ่านเรียบร้อยเนี่ยมันจะเข้ามาหน้านี้นะครับผมมันจะขึ้นว่า complete your profile so that friend you can register รีอะไรเนี่ยอะไรช่างมันเถอะนะครับ ก็ทำการใส่ชื่อใส่อะไรให้เรียบร้อยนะครับ ก็คล้ายๆกับสมัครแอป ไลน์ เลยนะครับผมมันก็จะให้เราใส่ข้อมูลอะไรอะไรก็แล้วแต่นะครับผมนะฮะก็ใส่ตามนั้นตามตามตามที่มันให้ใส่ไปนะครับผมอันนี้ผมขอออกนะฮะ เพราะว่าผมทำการสมัครไปแล้วนะครับผมเมื่อทำการใส่เสร็จแล้วนะครับผม เดี๋ยวขออนุญาตล็อคอินนะครับ เพราะว่าผมสมัครเอาไว้แล้วไง ทำไมไม่ได้สักครู่นะฮะ โอเคนะครับได้แล้วนะฮะ นะพอล็อกอินอะไรเสร็จปุ๊บเนี่ยนะครับมันก็จะเข้ามาหน้านี้นะครับผมก็เป็นการ เมื่ออะไรมาเอาใหม่นะครับเมื่อเราสมัครเสร็จปุ๊บนะครับผมนะฮะสมัครอะไรเสร็จเรียบร้อยทุกอย่างนะครับผมนะฮะมันก็จะเข้ามาหน้านี้นะครับผมก็เป็นอันการสมัครแอปเสร็จเรียบร้อยนะครับผมนะฮะ โอเคนะครับก็ออกแอปออกแอปได้เลยนะครับผมก็ไปที่เกม Naruto Mobile ได้เลยนะฮะ นี่นะครับผม ก็จะมาสู่หน้านี้หน้าเดิมนะครับหน้าเดิมของเกมนะครับผมแล้วก็ กดปุ่มสีเขียวเลยนะครับปุ่มนี้นะฮะ จึก นะมันก็จะเข้ามาในแอป WeChat เนี่ยนะครับ อ่านะฮะมันก็จะเข้ามาหน้านี้นะครับผมแล้วก็กดปุ่มโอเคนะครับปุ่มปุ่มโอเคนะฮะ มันก็จะเข้ามาสู่เกมนะครับ แล้วมันก็จะทำการ ผูกบัญชีอะไรของเรานะครับผมก็รอสักครู่หนึ่งนะครับ
渦巻きナルト、ただいま参上。
โอเคนะครับ นะครับผมก็เนี่ยฮะก็จะเป็นการล็อกอินอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็จะเข้าสู่ตัวเกมนะครับผมก็สามารถเล่นได้แล้วนะครับผมก็ โอเคนะครับผมก็ล็อกอินการล็อกอินการสมัครเนี่ยก็มีประมาณนี้นะครับผมก็ถ้าใครสงสัยหรือว่าใครไม่เข้าใจอะไรจริงๆเนี่ยนะครับผมก็เมนได้ที่ใต้คลิปเลยนะครับหรือว่าเข้ามาถามในแฟนเพจก็ได้นะครับผมก็จะตอบ จะตอบแบบรวดเร็วเลยนะกันนะฮะถ้าใครสงสัยหรือว่างงไม่เข้าใจหรือว่าอะไรยังพูดทำไมหรือว่าใครดูคลิปแล้วไม่เข้าใจนะครับก็ ถามมาได้ที่ใต้คลิปนะครับผมนะฮะถามหรือว่าแฟนเพจก็ได้นะครับถามเข้ามาเถอะนะฮะ เดี๋ยวผมก็ผมก็จะช่วยแล้วกันนะครับก็ยินดีช่วยทุกคนนะครับก็อยากให้ได้เล่นกันนะฮะ โอเคนะครับผมก็ สำหรับคลิปการสมัครนะครับก็มีเท่านี้นะครับผมก็ นะฮะก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมก็ไม่เข้าใจอะไรยังไงก็ ถามเข้ามานะครับทิ้งคำถามไว้ใต้คลิปหรือว่าถามเข้ามาในแฟนเพจก็ได้นะครับผมเราจะเข้าไปตอบนะฮะ โอเคนะครับผมก็ยังไงก็กดถูกใจกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ช่องผมด้วยนะครับผมก็เป็นกำลังใจให้ด้วยนะฮะก็สำหรับคลิปนี้นะครับขอตัวลาไปก่อนนะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ